เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่จานกินเลยตัวนี้ แกงไตปลา เส้นก่อนใส่เส้นใส่เส้น เส้นยังไม่จับกันตัวเป็นก้อนเลย เพิ่งจะต้มเส้นเสร็จยังไม่เหนียว ต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อน ถ้ากินขนาดนี้พอไหมไม่จะกินเยอะ ขนาดนี้ก็พอละ <laughs> หิว เอาประมาณนี้แหละ ตัก ไตปลาราด มันใส่ลงไปมะเขือ ผักต่างๆ น้ำ ชอบกินอะไรหน่อไม้ ใส่หน่อไม้ลงไป น้ำเจิ่งๆปลาทู เดี๋ยวเราค่อยเติมมะเขืออีกหน่อย ชอบกินมะเขือ น้ำเจิ่งๆ แกงไตปลาขนมจีนแกงไตปลา ไปกินกัน ควันตุยๆเลย เฮ้ย หิวตาลายไปหมด อยากกินอะไรแซ่บๆ อยากกินอะไรแซ่บๆ ไปกินกัน จะเห็นแพทไหมล่ะ ถ้าตั้งกล้องนี้จะไม่เห็นแพทนะ เลื่อนไปหน่อยจะได้เห็น จะได้เห็นไตปลา ได้เห็นแกง เห็นขนมจีน เอาผ้ารองไว้เพราะอะไร หม้อมันร้อน ไม่ใช่อะไรหรอก หม้อมันร้อน เดี๋ยวพื้นมันใจนี่ แพทก็เลยเอาผ้ารองไว้หน่อย กินกันเลย มีผัก ใส่ผักอะไรบ้าง เอาหัวนี่ KEVIN ก็จะให้สอนเจียวไข่ ยังไม่ได้มีเวลาสอนลูกเลย โอ้ยไม่ใส่กระถินดีกว่า เดี๋ยวใส่กระถินแล้วกินแล้วเดี๋ยวเข้าห้องน้ำ กินแต่ผักนี่ก็พอ KEVIN จะให้สอนเจียวไข่ แม่สอนหนูเจียวไข่หน่อย เห็นหนูจะแม่ไม่อยู่ แม่ไม่อยู่แล้ว หนูจะทำกินเองเขาว่า แม่ไปทำงานหนูจะทำกินเอง ให้แม่สอนทำไข่เจียวให้ ไข่เจียวทรงเครื่อง เขาจะใส่ผักใส่อะไรด้วยเห็นเขาว่า จริงๆจะสอนลูกวันนี้นะ นัดลูกไว้ แต่เขาเรียกไปทำงานอีก ก็เลยไม่ได้สอนเลย ไม่มีเวลาเลย ทำแต่งานก็จะสงสารลูกเหมือนกันแหละ เราไม่มีเวลาดูแลลูก แล้วเมื่อไหร่แม่จะหยุด แม่หยุดวันไหนคะ วันหยุดแพทก็ทำงานบ้าน เคลียร์ตารางไม่ลงตัวเลย กิน อร่อย แล้วก็ผัก แกงไตปลา แซ่บๆเลย เมื่อเช้ามันหนาว ตอนนี้ร้อนอยู่ใส่เสื้อ เมื่อเช้าหนาวมาก อากาศเย็น ตอนนี้แดดจ้าเลย เดี๋ยวบ่าย 3ก็ต้องไปรับ KEVIN กลับรับ KEVIN กลับมาก็มาอาบน้ำแต่งตัวออกไปทำงานเลย อร่อย แซ่บมาก เนี่ยแกงไตปลาสูตรแพท ก็จะเอาเม็ดกระถินมากินกลัวท้องเสีย ส่วนใหญ่กินกระถินแล้วจะชอบเข้าห้องน้ำ ใส่มันฝรั่งลงไปด้วย ลืมบอก ว่าน้ำไตปลาสำเร็จรูปแพทใส่นี่ลงไปด้วยนะ น้ำมะขามเปียก ตัดเค็มไง บางทีไตปลาเรามันเค็ม ต้องใส่มะขามเปียกไปด้วย ลืมบอก ชอบกินผักก็เยอะ ผักในนี้ มะเขือ KEVIN ชอบกินมากเลยมะเขือเนี่ย สมัยก่อน KEVIN เขาก็ไม่กินผักนะ ทำอะไรผักให้นี่เขี่ยออก แต่ตอนมาอยู่ใหม่ๆ 6 ขวบอะ อันนี้ก็ทำไงลูกไม่กินผัก ไม่ค่อยกินผัก ก็ช่วยกันปรึกษาสามี ถ้าไม่กินผักก็ไม่ต้องกินข้าว กิน เพราะมันนั่งเขี่ยแต่ผักอะ ไม่กินผักก็ไม่ต้องกินอะไรเลย ไม่ต้องกินอะไรสักอย่างขนมสนง snack ช็อกโกแลตอะไรอดหมด ต้องกินผักด้วย ตอนนั้นจากนั้นมาเขาก็กินเขากินมาเรื่อยๆกินมาเรื่อยๆเขาก็เลยติดมั้ง เวลาทำอะไรให้เขากินเนี่ยแม่มีผักไหมเขาถามเลย เด็กอะเราต้องฝึก เติมอีก ถ้าเราไม่ฝึกเขาอะ เขาก็จะไม่กินไปตลอด ใส่ปลาทูไป2ตัวหาปลาทูไม่เจอเลย เละไปเต็มกันนั่นแหละ ใส่ปลาทูน้อยไปหน่อยปลาทูมีแค่นั้น มีแค่2ตัว แซ่บมาก เส้นมันยาว กินลำบาก เดี๋ยวค่อยตอบแป๊บนึงกินข้าวอยู่ ดู อร่อยแซ่บมาก มะเขือ ว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดนะเนี่ย แบ่งให้เพื่อนที่ทำงานนะเขากินกันได้เปล่าไม่รู้เผ็ด สุดๆอะ แกงไตปลามันต้องเผ็ดร้อนเนาะถึงจะอร่อย เคยกินที่เมืองไทยนะ รสชาติเข้มข้นมาก ร้านข้าวแกงใต้อะ เผ็ด ร้อนแซ่บ สุดๆ แพทชอบมากเลยแกงไตปลา คั่วกลิ้ง แกงไตปลา อาหารใต้ทุกชนิดชอบทุกชนิด อาหารอีสานก็ชอบ แต่ไม่ค่อยชอบกินอาหารภาคกลางเท่าไหร่ ที่มีกะทิกะทิอะไม่ชอบ สุดยอด เผ็ด หมด บ่ายโมงครึ่ง โรงอาหารเตรียมเรียบร้อยแล้ว อร่อย สุดๆ คือแซ่บมาก ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย